เอาแล้ว <laughs> ขอยืนหน่อย
นะฮะ ผมเป็นประธานนะฮะ
สวัสดี เดี๋ยว
ส่งผลไม่ทัน
อันนี้พี่เป็นประธานที่เป็นปลาทู
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับแล้ว
ไปพี่เล็กมานี่เถอะ
เออ
ก็ดีใจมากครับที่ได้เห็นทุกๆคนในวันนี้นะครับผมขอพูดภาษากลางก่อนเพราะว่าบางคนฟังภาษาอีสานไม่รู้เรื่องนะครับ
เออ
กับสวัสดีเด้อเฮาดีใจหลายๆที่ได้เจอ ซุ่มหมู่เจ้าหลายๆคน
อืม
โอเค
เออ
เอ้ย
เมื่อกี้เป็นน้องพร้อมทักทายไปแล้วอ่ะเบนมั่งลูก
ครับเบนก็
ยืนเลยลูกยืนเลย
ยืนโอเคครับ
อ่ะ
วันนี้ก็ดี่ใจครับที่มา
นี
ได้กินข้าวอาหารกลางวันกับพวกพี่ๆทุกคนนะครับแล้วก็
อืม
น่าจะเป็นมื้อที่มีความสุขอีกมื้อหนึ่งของผมเลยนะครับก็
เออ
กินข้าวล้ำๆนะครับ
ภาษาเหนือภาษาเหนือเนาะ
ครับผม
กะล็อกภาษาตะกะล็อก
ตกกันได้ คุณส่งอะไรมาพี่เล็ก
เขาได้ตะกะล็อกกันนะเดี๋ยวเราต้องเอาบ้างแล้วแหละจริง
พักก่อน
เอาเลยครับเดี๋ยววันนี้อีกหลายกิจกรรมที่ทำด้วยกันตลอดจนยาวไปถึง4 โมงเย็นเลยนะจ๊ะนะครับแล้วก็วันนี้สบายๆอะครับพี่บ๊อบพี่เบนแบบว่าทุกคนมาเหมือนอันนี้เรามางานอะไรกันนะฮะทุกคน
งานแต่ง
งานแต่ง
เขาบอก
พี่ไม่ได้บิวนะงานแต่งจริงจริงงานแต่งไม่ได้บิวไม่ได้บิวเราหิวใช่ไหม
ครบรอบ5 เดือน
ถูกต้องเพราะว่าวันนี้ก็คือครบรอบ
5 เดือนไง
5 เดือนที่อะไรนะ
ที่คบกันที่คบกัน
บ้าบอ moment
นี่
ถ้าคบกันก็ต้องอย่างนี้สิ อะไรนะรูปหัวใจอย่างเงี้ย
เล็กนัดน้องด้วย
อ๋อเดี๋ยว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 กัน
เล็กนัดน้องด้วย น้องหยิบส้มแล้วนะ
นัดก่อนนัดก่อนฉันนัดก่อน อ่ะถึงกิจกรรมต่อไปดีกว่าหรือว่าเนาะ
โอเค ได้นะฮะ
ทีมงานพร้อมยังทีมงานพร้อมยังพร้อมป้าพร้อมมาเอาของมาเลยค่ะ
ไม่เสียเวลานะเพราะว่าวันนี้เรากิจกรรมแน่นมากๆ ตัดขาดไหมฮะ อ่ะขอ moment อีกนิดนึงขอมองหน้ากันนิดนึง moment หน่อย moment เดี๋ยวนะพี่
ตัดเค้กแต่ไม่มองเค้ก
You're my
ไม่เอา อันนี้ขอมองเค้กอีกสักหนึ่งทีทำหน้าตัด
always, you're my forever, you're my reality. You're my sunshine, you're my best times, you're my anomaly. And I'd choose you in 100 lifetimes. I'd choose you in 100 worlds. I'd find you. And I'd say I do for the rest of my life. With all that I have, I do. And I will. When the sky is falling, I promise you I'm all in, no turning back. And every day, every moment, every breath you take, I choose you. You're my always, you're my forever, you're my reality. You're my sunshine, you're my best times, you're my anomaly. And I'd choose you in 100 lifetimes. I'd choose you in 100 worlds. I'd find you. And I'd say I do for the rest of my life. With all that I have, I do.